Regarde.
ใครมาใครมาใครมาสวัสดีค่ะ ใครอะลูก ใคร ใครครับ
Regarde, c'est qui?
นี่ไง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 นี่ใครครับนี่ใครโอ๊ยเขิน
ส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บก่อน ทำงี้
มาเคลียร์
ส่งจุ๊บเร็ว
ใครอะใครอะใครอะ ลูกฉันคลั่งรักหนักมาก โอ๊ยเขิน
Hi.
แม่
ว้าย
นี่เขาเคยเจอเขาแล้วนะเจอเพื่อน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เจอเพื่อนแล้วนะเพื่อนเรา เจเดน
นี่ไงโอ๊ยเขินโอ๊ยอาย
เจเดน เขินอะไร
เขินคนสวยเหรอ
เขินอะไรโมเน่สวยไหมลูก
เขินคนสวยเหรอ
โมเน่สวยไหม
Ah, wow.
เดทแรกไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่
ถามเขาว่า เจเดนเจเดนแม่จะพาไปหาพี่ยูจินไปไหมไม่ไป แล้วทำไมเหรอไม่ชอบแล้วหนูชอบใครชอบโมเน่ เห็นไหม เห็นไหม
อ๋อ เออ ผู้ชายกระโดดขึ้น ปีบ้าปีบ้าเขาไม่ได้ยินทำไมปีบ้าปีบ้า
เจเดนเขินหนักมาก
เขาไม่ได้หนูต้องพูดแบบมั่นใจลูก
ดังพูดดัง
สวัสดีค่ะ นั่นผู้สาวถามว่ารักไหม เจเดนเจเดนเจเดนโมเน่สวยไหมลูก โมเน่สวยไหม
สวยไหม
โอ๊ยเขินลูกไม่เป็น โอ้ my god
โอ้นี่หวานนี่หวานให้ทีนึงได้ไหมคะนี่
ได้เห็นไหมโมเน่
ๆนี่ถ้าไม่มีใจอ่ะไปทำ
เออเขาไม่
นะ
เอออย่าเพิ่ง
อ่อยนะเนี่ยอ่อยนะเนี่ย
เห็นไหม โมเน่หนูเห็นไหมว่าเขียบมันเสียอาการนะลูก เขียบมัน
บางเขียบแปลว่าอะไรอ่ะพี่
เอาเก็บไว้
เขียบไปว่าน้อยหน่า ใช่
อ๋อแปลว่าน้อยหน่า แล้วน้อยหน่าแปลว่าอะไร
แปลว่าเจเดน
ดูสิดู
ไม่รู้
โอ้โห
ยิ้มหวานให้พี่ให้เจเดนหน่อยครับหนึ่งสองยิ้มหวานค่ะ
เจเดนยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
จริงๆเออปีบ้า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 
เดี๋ยวบ้านหนูได้ด้วยมา
เออ ปีเบาขึ้นตีหลังตาไปติ๊บตลบแล้วนู้ ปีเบาขึ้นไม่ไหวแล้วนู้
ตะกี้นี้
ดูมาจากดาวนี่
ก่อนที่แม่จะขึ้นไลฟ์บอกว่ามาไลฟ์กับโมเน่ก่อนนะเร็วไปจะไปตามหาเรียกหาโมเน่ในซอกกล่องในซอกเล็กๆอ่ะโมเน่อยู่ไหน
สวัสดีครับ
โมเน่อยู่ไหน
โอ้ไม่ใช่ยุง
สวัสดีครับแล้วโอเคอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ สวัสดีค่ะ
จุ๊บหน่อย
เอามาให้ครับด้วยค่ะมาให้ได้ด้วยค่ะ ตาด้วยค่ะ
อ๋อ
กินลูกอมเหรอ
ถามโมเน่ซิกินลูกอมไหมถามโมเน่ก่อน
Demande.
ถามโมเน่ก่อนโมเน่
Demande. Ah. Tiens, demande. Elle veut manger avec toi?
เอาให้โมเน่กินด้วยโอเคไหมคะ
ไม่
เอ้า
จะกินด้วย
เจเดนจะกินคนเดียวไม่ได้
ทำทาน
เอาแบ่งด้วยแบ่งสาวด้วยแบ่งสาวด้วย
Donne à la petite fille. Donne à Monet.
อร่อยไหมลูกโอ้ยเขิน
งงไปแล้วพี่
เขิน
ยิ้มหวานนานๆยิ้มหวานยิ้มแบบพี่นานๆหน่อยเจเนจะได้
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
สะกดยิ้มยิ้มสะกดใจหน่อย
ดีดาบิดีดา
อุ้ยดูเขามีนิทานอ๋ออ๋อต้องกอไก่อยู่
Quoi?
เอากอไก่ให้เขาฟังหน่อยกอเอ๋ยกอไก่เร็ว ก็เอ๋ยกอ มองตากันหน่อยปิ๊งปิ๊งอ๋อเขามีกอไก่
ของหนู
ของหนูก็มี อ๋อของหนูอยู่ตรงโน้น ของหนูก็มีกอไก่
เจเดนพูด
แล้วเดี๋ยวไปเอามาโชว์แบบ
เดี๋ยวไปเอามาโชว์แป๊บนึงพี่เกียร์มาเล่มนึง
เจเดนเจเดนนะผู้สาวค่ะ
นี่ส่งไปแล้ว นี่อ๋อนี่ก็มี
ไก่ร้องไห้
ไม่มีอะไรให้เราดูสิ
นู่นนู่นโมเน่ก็มีนะน่ะโมเน่ก็มีโมเน่มีอะไรคะ
อ๋อหนูอะไรอยู่
โมเน่มีตุ๊กตาเหรอ แล้วเจเดนมีอะไรอ่ะ
ไอเด้
มีไอเค
เห็นไหม
เรามีไอเคนะ
แล้วเจเดนมีอะไรอ่ะ โอ้ยเนาะมนรักไฟมาฟันน้ำนมปวดหัวกับลูกมากปลื้มมาก ให้ดู
เลี้ยงง่ายไหมคะพี่บีเลี้ยงง่ายไหมคะ
อยู่กับใครก็ได้
อ๋อโอ้ลูกชายหนูซนมาก
<laughs> วันนี้ยังคุยกันเลยว่า ถ้าเกิดว่าเจเดนไปเจอโมเน่จริง ๆ แต่